สวัสดีครับวันนี้เราเจอเกาะอะไรไม่รู้เลยอันนี้ตัวช็อปอะไรเนี่ย เอาใจฟูดอะไรไม่รู้น่าจะเป็นที่รบผลแล้วมั้ง
เกาะอยู่ตรงไหนอ่ะ
อยู่ข้างๆเกาะปราสาทเลย
เหรอ
แล้วมันก็เป็นหมอกอะมา พอมาก็เป็นหมอกเลย
เดี๋ยวก็ออกมาจากนอกโลกเลยแล้วมาเตรียมจะอัปเดตอยู่มั้ง ใช่ปะ
เออ
เราก็มองไม่เห็นเลยเราจะออกไปยังไง
นี่ไงนี่ไง
เนอะ เอาแล้วไง ดูไกลๆดิ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเออเขาก็เห็นเหมือนกันเหรอ เออว่ะเขาเห็นเหมือนกัน
เฮ้ย
เขาเห็นเหมือนกันแต่เราจะไปฆ่าเขา มาดิ อย่ากลับไหมเพื่อนอย่ากลับบ้านไหมอย่ากลับเปิดเกาะปราสาทไหมเพื่อน มันเป็นเงาเงาอ่ะพอมาก่อนเนี้ยมันเป็นเงาเงาเห็นปะ
ใช่แล้วมันยังไม่
มานี่
แสดงว่ายังไม่สมบูรณ์
มานี่เลย มานี่ วัด เปิดละ แล้วไง เปิดแล้วไงมันมีสองคน มันได้เกาะอะไรอ่ะเพิ่งเคยเห็นนะ จริงๆน้องยังไม่เห็นเลยอ่ะตอนที่น้องเข้ามา
อืม
ตอนเช้า
เอาเก็บได้ด้วย เก็บของได้ด้วย เก็บเงินม่วงได้ด้วย
อ๋อ <laughs> เด็กเรียน
ปะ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 
ไอ้เด็กเรียนจนเงิน เกาะเก็บเกาะ เก็บเงินเกาะนี้ทีได้เก้าพันอ่ะ
ไป พอก่อนพอก่อน